อะไร
What the fuck?
โอ้ยสามตัวเลยว่าอยู่บนนี้แต่กูชาร์จไงดีวะเนี่ย
ฮะพี่เอาพี่ก็ใส่ไฟไปอ่ะที่มีหัวพี่ต้องดูว่ามันเป็นหัวแบบไหน ของพี่หัวพร้อมที่จะปัก
เฮ้ย ผมไม่เล่นด้วยผมไม่เล่นด้วย
พี่เปาเซิร์ฟไหนพี่เปา
ไอทีมกอไก่ หัก
พี่เปาเล่นด้วยดิพี่เปา
มาดิ
เซิร์ฟไหน
พี่เปากะโหลกเป็ดทำห้อยกูเล็กตึ๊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 ก
ต่อ
พี่โฟน
อยู่เซิร์ฟอะไรกันอ่ะ
นะ
ของภาพที่ผมส่งไปภาพเหลืองเลย พี่
สุดๆอะ
พี่อยู่เซิร์ฟอะไรกัน
สังเกต
เป็นผงแล้วละเอียดอ่ะ
มันมีฝั่งแถบหนึ่งที่มันเป็นสีแดง
ตาม
ตรงริมริมนะ
<laughs>
แดงแป๊ดเลย
พี่บอลดูของผมเปล่า
คุณป่วยหัวโคน
ของไอ้แป๊กคนไม่สบายใช่ไหมตัวร้อน
คุยเลยครับหน่องฟิล์ม
พี่บอล ของไอ้แป๊กคนไม่สบายตัวร้อนป่ะ ของผมนี่ คนสบายดีชื่นใจจนตัวเย็น
ไอแบงค์พ่อนายตัวเย็นแถมยัง ในกล่องสีชมพูด้วย
นอนพิษกับสีชมพู
โอ้โหย
พี่
พี่เป่าผมเกิดตึกสังกะสีอะพี่เป่า
นี่ของมึงเหรอ
โอ้ยแม่งสามตัวเลยกูจะยิงไงดีวะ
ของผม มีคนส่งมาให้ดู
มาตึกสังกะสีดิพี่อยู่ในแคนไม่ใช่ผม
ใครวะเหี้ย
กูจะชาร์จจะ
ไม่เห็น
แกนะไม่กลัวมากเลย
วัดกับมัน
ผมไม่เห็นพี่อยู่ในแคนนะพี่เป่า
อยู่บนตึกบัคกัน
ผมมองไม่เห็น ตึกสังกะสีคนอย่างเยอะ
เออแต่ดี
เดี๋ยวไปตึกสังกะสีอ่ะ
เฮ้ยอย่ามาเลย
อย่ามาเลยจะเป็นภาระของคนในแคน
จะเป็นภาระของลูกหลาน
ร้านที่ไอ้ฟิล์มกะโหลกเป็ด
อุ้ยตายห่าเลย
ไปพูดอะไรพูด ขอพูดที
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ทำไมจะเอาอ่ะจะเล่นอยู่ไหม
มาเข้ามา
จะเดี่ยวหรือจะเดี่ยวอ่ะ
มา เข้าแน่
เจอพี่ผมละ
ไหนพี่ผมว่าคนไหนพี่ผมคนไหน
พี่โปนพี่โปน
มา
พี่โปน จะพวกหรือจะพวกอ่ะ
จะบวกหรือจะพวก
จะพวกหรือจะพวกอ่ะ ของพี่เลือกว่าพี่จะเอาไหนจะพวกหรือจะพวก
เออจะพวกหรือจะพวก
พี่ไปเอาแคนพี่มาหมดเลยเดี๋ยวผมเอาแคนผมไปหมดเลยมาลบกันที่ล็อกกี้ไหม
เออเอาไปละ
เอามีดนะวิ่งใส่กันเลยเหมือนบาร์กันเลย
จัดมาครับจัดมา
เอามีดนะบอกแคนพี่เอามีดนะวิ่งใส่กันอย่างไรบาร์กันเลย
โอ้ยพี่ มึงลงกูมึงก็ชนะเลย
บางนะ บางนะจันบางนะจันเลยวิ่งใส่กันยับเลย
บางละจัน
พี่เห็นคนสมัยก่อนรบกันไหมวิ่งมาทางกันนะวิ่งกันใส่กันอย่างนั้นเลย
บางละจัน
พี่อยู่เซิร์ฟอะไรกันอ่ะ
ขนาดนั้นเลย
มา
เอาเปล่า
สองสองสอง
มึงมาไอ้สัตว์มึง
เรื่องแคนผมอะ แคนผมอะออนเยอะสุด20 คนแทนพี่ออนเยอะสุดกี่คน
มาเลยสัตว์มึงมากูยังไม่วิ่งกับมึงมาเลย
กูให้แฟนมึงทั้งแกน ที่ไป
หนารู้รุ่นมึงเลย
โอ้ยพี่มิง
พี่มิ้งถ้าพี่โฟนผมจะบอกพี่ทีว่าพี่มีจุ
เดี๋ยวก่อน
เออ
กูอยู่กับพี่ตีโอเค
อะไรนะพี่มิงนี่อยู่ใครนะ
กูอยู่กับตีพอ
ขอให้พี่พูดอีกทีนึง
พี่อยู่กับเพื่อนไหนไม่ใช่เหรอ
ไม่ มึงเป็นอะไรกับเขาเนี่ยฮะ
ไอพี่เป็นกิ๊กกับ
มึงคิดถึงเขามากมึงก็
ผม
จะไปกันหน้าเขาไปเอาไหม
พี่มิง
พี่
เอาไปลอกตูดใช่ไหมเอาลอกตูดใช่ไหม
บอก พี่มิงเป็นกิ๊กกับคนนี้ไม่ใช่เหรอ
ไป ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแบงค์
เออไม่ได้หยิบกับคน
พี่ยังไม่ได้
เก็บไปสอง
คนนะ
พี่ลีโก
ไม่
ใครสนใจจะฟังเพลงกับกูได้นะครับกูได้ไปพัฒนา
มันคือใครวะมัน
เพลงมาใหม่มาสนใจจะฟังกับกูได้นะครับ
ก็ตรง
มาได้นะห้องพิเศษครับกูพัฒนาเพลงก่อน
ห้องอะ
สัตว์เข้ามา
ห้องไอ้บอกไอ้อะไรอะ ตักโตวะตักโต
เออเป็นตักโตอ่ะตักต้อยตักต้อย
เดี๋ยวครับ อะไรอะไรนะครับพี่เป่า
พี่เป่าพี่รีบมาตึกสังกะสีเดี๋ยวผมวางบังเกอร์ให้ผมมีอยู่อันนึง
แล้วใครดึงขึ้นมาฟ้ากูจะฟังเพลง
มีแต่พี่
เป่าเป่า เป่า
เอา
แป๊บหนึ่ง
ไปดูตู
กำลังวัดอยู่
มาตึกสังกะสีผมจะบังบังเกอร์ให้บังเกอร์เนี่ย
ทำได้เท่า
พี่เป่า
รอก่อนรอก่อน
หล่อมากเลย
พี่เป่า เป่า
0 2
การก้าวคือโอ้โห
อะไร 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 แดกข้าวก่อนแล้ว ไอ้เหี้ยผมหลุดแล้วไม่ทันแล้วพี่เป่า
ใช้มึงจะโปรมึงถึงรถ
เหี้ยอะไร
เก็บหมดเลยเว้ย
จะมาตึกสังกะสีจะวางบังเกอร์
ใจเย็นดิ
ไอ้แบ็คอะไรอะไรแบ็คอะไรสุดแล้ว
03เอ้ย0 03 -1พี่03 -1
รู้เรื่อง
03
รู้เรื่องไหม03 -1อะรู้เรื่องไหม
มึงฟังดีๆนะ แป๊บนึง
ไม่เอากล้วยนะพี่อย่ากล้วยมัน
ไป